มาแล้วครับเกมที่ หก เกมนี้เหมือนจะมีโปรเหมือนเดิมครับจากทีมเดิมครับจากประเทศอินเดียนะแล้วก็คนชื่อเดิมนะเพื่อนๆลองไปช่วยกันดูนะว่ามันจะเป็นโปรหรือเปล่านะครับแล้วเกมนี้ครับทีมชาติไทยนะครับได้ลงแค่ทีมเดียวนะก็คือ King of Gamer ครับครับก่อนจะชมครับไปดูคะแนนรวม ห้า เกมที่ผ่านมาหน่อยเลยครับ
มาดู overall ranking สักนิดนึงครับ นี่ครับบริกตอนนี่นำมาลิ่วแล้ว แปดสิบเก้า คะแนนครับ เมื่อวานเขากินไก่ไป สอง เกมด้วยกันนะ ก็เรียกได้ว่ายังคงสภาพดีกรี World Champion ใน Fall Split มาได้ดีอยู่ครับ
ครับ
นะอันดับ สอง Orange Rock ครับ อันดับ สาม ก็ยูดูแก๊ง
อืม
อาร์ คิว ไอ เอ็น ดี ยู Level Up นะ Waldas Self Mob Team แล้วก็ King of Gamer ครับ นี่มาครับ Box Gaming อันดับ สิบเอ็ดฮะ No Chance ที วัน Reject Scarlet นะ Synergy Mega Star หรือว่า God Light Team Secret แล้วก็ ที เอส เอ็ม Entity ครับ
ครับ อู้ทีวันอยู่สิบสามเลยนะฮะ บินลายอย่างนี้ครับผม ผมบอกกันนะ
พังนะครับ
ต้องมีสักสองศพแล้ววะเฟสแรกตรงนี้ผมกล้าพูดเลยนะ
เออ
ขั้นต่ำคือสองตรงนี้ผู้ชม มาแล้ว แล้วดูวง
อ่ะมาอ่ะ โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ไม่แย่ไม่แย่
ไม่แย่ครับ
ไม่แย่ ไม่แย่
ถือว่าทาบเส้นตรงฝั่งฝั่งตัวบ้านเจ็ดตรงสะพานล่างยังมีอยู่
อืม
แต่ต้องรอดูการตัดเราตรงนี้ผู้ชมครับไปฮะ
ครับ นะ นี่มาเจอนั่นไง
แล้วนี่ไงครับ มิวต้าครับ ยูเลเวลอัพกับทางฝั่งของตัว Galaxy Laser Cell ชื่อเต็มท่านเซลแล้วกัน
เออ เรียกว่าเซลล์แล้วกันนะ
นะครับ
อืม นะ นี่ฮะ
ชาฟินครับ
ใช่
จากทีมอู้หลูหรือว่า
อยู่เลยว่า
ยูเลเวลอัพนั่นเอง
<laughs> อู้หรู โอ้ยผมรู้อ้าว
และนี่ครับผมเอาตอนครับเกี่ยวทางฝั่งของตัวหัวส่วนผู้ชมครับไปแล้วครับ
อืม
มาแล้วครับจังหวะสงสัยนะว่าทีม Orange Rock จากอินเดียครับเขาใช้โปรมองหรือเปล่าครับตอนนี้เขากำลังจะปะทะกับทีมซีเคทจากมาเลเซียไปดูกันเลยครับ
โอ้โหแล้วออเรนล็อกครับก่อนกับืซีเคตรงนี้มุมด้านหลังภูเขาเจอไหมแล้วขึ้นมามุมใกล้ครับยูไอ
อ ม ยังไงดีสเปรย์มาครับมาวี่ครับโอ้ยโดนไปหนึ่งทิศแต่ตัวเองก็กลบได้ก่อนนะนะทางด้านตัวเร็กซ์เองก็มาเลยครับผม แต่ว่ามาวี่ซากเหลือเกินครับ
โอ้โหแล้วมุมใกล้มาหนึ่งแล้วขวามือด้านหน้ามียูไฮยังไงดีครับทางฝั่งตัวสเกลจะออกข้างมาแล้ววิ่งกลับก่อนตรงนี้เพื่อนไม่บอกเลยยังไงสเกลด้านหน้าแล้วขึ้นมาปาดกับยูไฮตรงนี้อยู่นี่ครับเด็กข้างนิ้วขึ้นมายังไงดียูไฮกับสเกลวิ่งไล่อยู่แล้วโอ้โห
เอ้ยหัวโผล่ อืม
มันมีมุม cover เยอะครับยิงกันไม่จบสักทีตรงนี้
อืม
อุลกรรมเนี่ยจากยูไฮมาปาตาลุยเนต จี พี เอส ถึงไหมสเกลเอาไปครึ่งหลอด
ปิ้งปิ้งอืมเดี๋ยวว่าจุกๆอยู่ครับแล้วสเปรย์ใส่มาอยู่ไฮยังไงดีเก็บแล้วสเกลเราไปหนึ่งแล้วโอ้
ล็อก ยูไฮนับสองดับเบิลท็อกจากยูไนวันนี้เราดูครับมุมนี้ยูไฮกับมาวี่ตรงนี้ขึ้นสกอร์มาเก็บสามไปด้านข้างเรียบร้อยครับหายไปสามเอาเล่นล็อก
อือหือแล้วจิวเองก็อยู่คนเดียวแบบนั้นครับสเปรย์มาคูณสี่เอาดิ
อ่ามาแล้วครับจุดที่น่าสงสัยนะครับออเล่นล็อกจิวครับคือคนนี้แหละครับที่ในเกมที่สี่ครับสงสัยว่าเขาใช้โปรล็อกกับโปรมองหรือเปล่ายิงทะลุควันนะครับแล้วก็ยิงเข้าหัวนั่นเองแล้วในเกมนี้ครับเขาน่าจะใช้แต่โปรมองหรือเปล่าเพื่อนๆมาดูครับตอนนี้ครับเขาเหลือเพียงคนเดียวนะครับแล้วทีมซีเคทเหลือสี่คน เขาตัดสินใจวิ่งเข้าชาร์จหนึ่งต่อสี่ครับมันจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ
โอ้โหจะบ้าตายครับอันนี้มันคือแบบจิวแกจะมาเคลมเคลมจะเคลมจริงเหรอเอาเหรอเออไม่มีอะไรเสียแหละก็อ่ะเอาอะไรก็เอาแล้วกันนะ อ่ะมาครับสโคปขึ้นมาสเปรย์มาโอ้ยเร็กซ์น็อกไปหนึ่งคนก่อนครับด้านหลังไอช็อตยังอยู่ผังหลังท้ายแล้วแม่ทอยก็อยู่เหมือนกันครับแต่ว่าจำนวนคนแบบนี้จิวเองแกก็สู้ยากเหมือนกันครับ เซตระเบิดมาครับจะเอาลูกเกียงงัดคนน็อกให้ตายครับยังไงดีปามาเคิร์ฟแบบนี้แล้วก็โอ้
ลูกนี้ตู หู
เต็มเต็มหน้ายูไฮเลยครับแล้วสองศพทันทีครับ
ย โอ้โหกิ่วแล้วบูมสเปซตาแต่แม่ทองที่ด้านบนมีทางฝ่ายไอช็อตยืน cover อยู่ไอช็อตต้องสร้างความแตกต่างตรงนี้ให้ได้แล้วดูครับจิว ถึงเวลาอยู่จิวยังไงดีครับ โอ้โหนี้
เฮ้ย
เอาอีกแล้วครับกิวครับออเรนจ์ร็อก
นี่มันสุดยอดของจริงครับแต่ว่ามาครับขับรถแบบโอ้
ลูกหนึ่งลูกสองไปกูต้องชมไอช็อตครับเกือบเหมือนกัน
ย โอ้ โอ้ย
โอ้โห ออเรนจ์ล็อก
เป็นไงล่ะครับหนึ่งเก็บไปสามแล้วและเกือบจะเก็บสี่ได้ดูเลือดเหลือติดเดียวครับเมื่อกี้นะครับจังหวะสุดท้ายนะจริงๆเขายิงแล้วล่วงปุ๊บเขาสามารถถอยกลับมาหลังเนินเพื่อที่จะปั๊มเลือดได้หรือว่าจะรอให้จังหวะทีมซีเคร็ตเนี่ยไปชุบแล้วก็ค่อยเข้าชาร์จอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับแต่เขาตัดสินใจยิงเลยนะครับแบบว่าไม่สนใจแล้วนะครับก็ประมาณว่าถ้าเก็บสี่ปุ๊บเนี่ยถ้าตั้งหลักเก็บสี่มันอาจจะดูเวอร์ไปนะเขาก็เลยเล่นแบบเนียนๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรก็ลองพูดคุยกันดูนะครับอันนี้สงสัยตั้งแต่เกมที่สี่แล้วแล้วเกมที่หกนี่มาอีกอย่างโหดนะครับเราสงสัยนี่มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับขนาดไทยยิงโหดอะตั้งแต่รายการชิงแชมป์โลกเมื่อสองปีก่อนครับแล้วก็รายการเลเซอร์ ซี สองศูนย์สองศูนย์อ่ะไทยยังโดนหาว่าใช้โปรเลยนะครับอ่าแล้วเราจะสงสัยคนอื่นบ้างนะครับ มันก็ไม่ผิดถูกต้องไหมครับอ่าโอเคยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ
ฟอร์ดวันนี้เอาอีกแล้วครับ
ไอ้นี่มันไม่ธรรมดา
โอ้โหเหมือนเล่นคนเดียวทั้งทีมครับออเรนจ์ร็อก
<laughs>
ท็อปแฟกบอกอย่างนี้นะของจริงนะตัดภาพมายูดูแก๊งบอกใครยิงก็ยิงเลยครับผมผมไม่ยิงไง โอ้แล้วดูจากภาพตรงนี้ผู้ชมครับลักซี่น็อกอยู่ผู้ชมครับไม่น็อกตรงไหนเอ่ยอู้ไปเจอกับบล็อกเกมมิ่งครับ
กันบ้างนะครับซึ่งเพลโซนโอ้โหเข้ารอซ็อกเลยครับทีวันแก ซึ่งเหมือนเจ้าบ้านในตัวรอซ็อกเหลือเนี่ยอิ่มๆเลยนะ
ครับ
ชิวอ่ะคือเนี่ยสบาย
ผ่านมา ยี่สิบ นาทีนะครับกล้องไม่ได้จับไปที่ King of Gamer ประเทศไทยเลยนะครับแล้วตอนนี้ก็มี kill feed ของประเทศไทยขึ้นแล้วครับ
อยู่ง้างอยู่ง้างอยู่ลูกนี้แล้ว
อืมโห
หยอด ล้น ไม่ถึงผู้ชมนะเกือบเหมือนกันแต่ทางฝั่งแม่ตอยครับเป็นบอสซ่าได้ทำมาจุ๊บโดนนอกจากฝั่งโอไวเหมือนกันแล้วโคโคนัทเนี่ยซับยอนจูตรงนี้ทีวันแตกป้าย
อืม อืม
โอ้โหไปแยกสองสองจงครับผมบอกเลยครับนี่ไงครับ
เรียบร้อย
สยองเหลือเกิน
ครับผมนะแต่อีกสองอยู่ครับทางฝั่ง ที วัน ครับทางด้านตัวโนแชนส์เองเก็บสองไปได้แต่อย่างที่ผมบอกเลยครับเหลืออีกสอง อันนี้ต้องระวังเหมือนกัน
โอ้โหนี่ครับการเล่นกลางแล้วดูครับ พี โอ จี เข้าวงไม่ได้จริงๆครับ ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำตรงนี้ฮะแล้วดูครับก็เลนครับขึ้นมาเช็คทางฝั่งตัวดาดฟ้าครับมุมสูง รู้เหลือบาก้าครับนี่ครับว่ายน้ำข้ามมาแล้ว
โอ้แล้วฝั่งด้านล่าง Box Gaming นี่ขยับขึ้นไม่ได้เลยครับ King of Gamer มาก็โดนเหมือนกันครับ
ครับ อืม
บาก้าบอกว่ารถแห่ลงไปก็ลงไปเออลงไปกับพื้นเลยครับ คือยอมจมน้ำยังดีกว่ายอมโดนเพโซตัดเลือดอะ
ซาร่าครับเก็บฝั่งตัวแรกออกไปได้ โอ้แล้วติดบ้านอยู่ทางฝั่งของตัวเองก่อนผู้ชมครับนี่ครับ โอ้นี่ครับ กาแล้วโอไวครับคุกเนตอยู่แล้ว ออกมาต่างขวา
อืม
ไม่มีคนครับผมเขาอยู่ซ้าย
ใช่
โอ้แล้วโลกีโดนเนตจากออฟเดลน็อกไปหนึ่งเหมือนกันครับบอกเกมมิ่งหายเหมือนกันมุมนี้
อืมบาก้าบอกว่าอย่ามายุ่งนะ คืออย่ามาอยู่กับกุ้งเลยตอนเนี้ย
ครับผม
<laughs> เพราะว่าอย่างที่ผมบอกเลยว่าไอตัวถ้าจมน้ำเนี่ยอย่างน้อยเลือดมันก็จะลดน้อยกว่านะครับ
โอ้แล้วดูครับหลุยส์ก็จะรับทางฝั่งโอ้คุณเนตลูกนี้ครับเก็บหลุยออกเกมทันทีครับโนแชนวันนี้มาแล้วเก้าคิว
อืม
ดุเหมือนกันตรงนี้นี่ครับจากมองโกเลียฮะ
ครับ
พี่แจ๊คขับมาเข้าเมืองมาแล้วคนนี้ทีมนี้นะ ตามมองโกมุมนี้เราดูครับพี่กอทำไมมุมไกลจากอยู่ดูแกงตรงนี้อยู่แล้วโดนกดมามุมสูงครับโอ้โหเซได้ใจแสบมาเดียวแล้ว
อือหือ
เขาอยู่ซ้ายแกปาเข้ากลางครับแล้วเด็ดแบบพาคูเลตเด้งออกมากำแพงครับผมไม่เข้าเป้าครับอะไรครับนี่อ่ะ
จุกจุก <laughs> โอ้ยปวดหัวเลยนั่นไงโดนจนได้ครับปาอยู่ได้ครับ โอไวครับกระจุย อู้แต่เป็นสองคนที่แข็งแกร่งมากเลยครับผมนี่ไงไอช็อตก็ปาระเบิดใส่แดร็กซ์ไปครับ
ครับ
ด้านหลังก็โดนระเบิดสวนมันก็จะจัมเปอร์ครับไอช็อต ยังไงดีครับน็อกไปหนึ่งคนเท่ากันแต่จำนวนคนเดี๋ยวต้องเช็คอีกทีหนึ่งครับเหมือนยูดูจะมีคนครบนะ
อืม
ทีมซิเครตตอนนี้เหลือกันสองคนครับแน่นอนว่าสบโอกาสครับถึงเวลาที่จะชาร์จครับอภรางมาแล้วปาระเบิดเคิร์ฟลงไปด้านล่างครับอภรางยังหลบได้อยู่ยังไงดีลงมาน็อกไปหนึ่งโดยแมททอยครับ
โอ้ ระยะนี้แล้วดูครับแมททอยตบที่สองไงดีครับแล้วดูแมททอยทีไฟตรงนี้อยู่ขวามือแมททอยหลังแล้วโอ้โหไม่ไหวครับยิงแจมข้ามมาครับเหลือเชื่อมุมนี้ก็เด็ดยิงแจมมาจากอีกมุมหนึ่งครับแถบรัวๆโอ้ดูแข็งโง่เลยว่านี่ครับบ้านฟรีครับผู้ชมฮะ
โอ้ โดน อืม
ไปแล้วเดี๋ยวจัมเปอร์ขึ้นสกบล่างตามเว็บตรงนี้หนึ่งหนึ่งชุดต้องรีโหลดก่อนจัมเปอร์โดดตามมามุมคอสยิงเข้ามาจากเซเดนเพื่อนจะตายเพื่อนจะตายเพื่อนตายคามือครับผมจัมเปอร์ชุบไม่ทัน
อืม เมื่อกี้ทีวันมันแสบนะมันจะขโมยคิวด้วยนะ
ถูกต้องเขาพยายามยิงกดอยู่เหมือนกันเมื่อกี้ผู้ชมฮะ
เอาสิเอากับเขาดิเออ เอามาครับจัมเปอร์เองก็ต้องขยับมาแล้วสเปรย์ใส่เว็บยังไม่โดนครับโอ้แต่มีคนมาแจมอีกอะ
จัมเปอร์บอกไปก่อนเลยแล้วมุมนี้ก็เว็บโอ้โหวิ่งออกมาโดนวงดูดตายแล้วจัมเปอร์บอกดูวิ่งไหมน้อง ตัดมาบาก้าพุดบ้านขึ้นไปแล้วผู้ชมฮะเอาล่ะฮะ
<laughs>
บาก้ายังอยู่ โอ้นี่ผู้ชมครับมาแล้วฮะ โดนขึ้นบ้านมุมนี้มาแล้วซาร่าโดนเก็บออกเกมโดยไฮเนเก้นจบอันดับที่ห้าครับดีเจสกาเลตจากญี่ปุ่นครับ
เรียบร้อยครับสี่ทีมกับอีกแปดคนครับต้องดูกันว่า King of Gamers จะทำได้ดีขนาดไหนครับเพราะว่าอยู่คนเดียวมันเล่นยากครับ
ต้องครับ โอ้แล้วดูครับเซเดนเองต้องวิ่งตามวงตรงนี้ดูครับบาก้าไม่ไหวจมน้ำตายครับ
อืม โอเคเอาคะแนน placement ไป
จบอันดับที่สี่ครับ เค โอ จี จากประเทศไทยครับ
อืม
หมดแล้วนี้นะดูฮะ นี่ครับกับปะตัวร้าย
เฮ้ยมันเอาเรื่องจริงทีวันเอ๋ย
ครับต้องโอ้โหไม่ไหวผู้ชมฮะสุดท้ายเหลือแค่ทางฝั่งตัวทีวันครับกับ เอ็น ซี ผู้ชมฮะมาแล้วฮะเกาหลีกับมองโกเลียแล้วสเปนอุ้ย
อ่ะมา สองสี่
ต้องเป็นหนึ่งชุด อย่าพุ่งงงเหมือนกัน
สองต่อสี่หรือสี่ต่อสอง
ไปดูครับดันมาแล้วก็เลสครับไปแล้วฮะเนี่ยทะลุบ้านมาแล้วยิงขวาโอ้โหื
อ ม
เนี่ยชิงด้านหลังบ้านสเปย์มาโดนอยู่โดนลบโดนลบสุดท้ายเรียบร้อยครับ
ไป
โนเชสทีมจากมองโกเลียครับ
สิ่งที่น่าเสียดายเนี่ยคือทางฝั่งของ King of Gamers เนี่ยแหละ
อืม
ก็ หวังว่าเพโซนจะเข้าข้างนะแต่สุดท้ายก็ไปไม่ถึงครับ
คือวงมันไม่เป็นใจที่บอกนะครับแกขึ้นไปเล่นขอบบนนานมาก
อืม อืม
แล้วจากว่าจะว่ายข้ามมาโดนเคาะฟรีจากยูดูแก๊ง
ครับ
ไม่ว่าเอาง่ายคือใครหันหลังไปเจอแกหมด
ใช่
สุดท้ายแล้วส่งบาก้ารอดตายมาได้จบอันดับที่สี่เลยได้ห้าเมื่อกี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว
อืม
นะสำหรับตัวแทนจากไทยในหนึ่งเดียวในรอบที่แล้ว
ใช่ผมผมมองว่าที่ที่บาก้าเองแกแบบขับรถลงน้ำไปเลยเนี่ยถือว่าเป็น
นะครับ
choice ที่น่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วในในเวลานั้น
อืม
นะครับเพราะว่าการที่ลงน้ำไปเนี่ยคือถ้าโดนตัดเลือดจากการจมน้ำเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ย การันตีแล้วว่า damage ที่โดนเนี่ย มันน้อยกว่าการที่ไปอยู่นอก play zone
ครับ
ใน phase ที่สี่ phase ที่ห้าแบบนั้นน่ะคืออยู่ได้ไม่เกินสามสิบวิหรอกคุณซีมองเทงแน่นอนน่ะ
อืม
เออก็นั่นแหละผมว่าเป็นเป็น option ที่ฉลาดมากเลยสำหรับทางด้านตัวบาก้าครับ
ครับ
นะอ่ะโอเคมาดูนี่ครับคะแนนครับ นะก็เป็นทางฝั่งของโนแชนซ์ได้ไปสามสิบห้าแต้มไปเลยทีเดียว
ครับผม
โอ้โหทีวันยี่สิบคะแนนนะเดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าทางฝั่งของ King of Gamer เนี่ยจะได้กี่คะแนนนะ เดี๋ยวนะ
ได้ไปแล้วคุณไม่เห็นเอง
เออเมื่อผมผมช้าไปหน่อยโทษทีโทษที
ครับผม
เออ
คุณ
ลืมลืมลืมมันเร็วไปมันเร็วไป
ครับผม
เออ นะ King of Gamer อ๋ออันดับห้าได้สิบคะแนน
ห้าสิบคะแนนนะคุณนะ
เป็นไงสุดยอดป่ะ
เบอร์จัด
จบไปแล้วครับสำหรับเกมที่ หก ครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับทีมออเรนล็อกประเทศอินเดียนะครับจังหวะหนึ่งต่อสี่เมื่อตะกี้นี้นะครับว่าเขาใช้โปรหรือเปล่านะเพราะว่าการแข่งเนี้ยเป็นการแข่งแบบออนไลน์นะครับบ้านใครบ้านมันนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็อันนี้ครับมาดูคะแนนรวมนะครับหกเกมนะครับบิกเกตอนนะครับอยู่อันดับที่หนึ่งออเรนล็อกนะครับนี่ครับทีมอินเดียนะครับที่สงสัยว่าใช้โปรอยู่อันดับสองนะครับ RRQ ครับตอนนี้อยู่อันดับห้านะครับ King of Gamer อยู่อันดับที่สิบนะครับแล้วก็ w a l d a r นะครับอยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะครับแต่แข่งน้อยกว่าหนึ่งเกมครับเดี๋ยวเกมหน้าจะได้ดู RRQ กับ w a l d a r แข่งด้วยนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่เกมหน้าครับ